ครับกลับเข้าสู่ Music Impression นะครับ วันนี้ยังอยู่กับสยามคิวบาโน่นะครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ มารู้จักกับสมาชิกทุกๆคนของสยามคิวบาโน่นะครับ เริ่มจากอาจารย์รุ่งนะครับ ตำแหน่งเปียโนนะครับ PM ตำแหน่งร้องนำและ percussion
Percussion
นะครับด้านหลังแนะนำตัวเองเลยครับ
ผมเจงครับทำเป็ดครับ
ครับผม ถัดไป
ต่อครับชิมาเน่ครับ
ครับผม ถัดไป
ชื่อแรปครับคองก้าครับผม
ตื่นยังครับเนี่ย
ตื่นแล้วครับตื่นแล้ว
ถัดไปเลยครับ
ครับเบนซ์เบสครับ
ครับสวัสดีครับชื่อเอ็มครับเป่าทรอมโบนครับ
ครับผม ก็สมาชิกทุกคนก็ยังดูหนุ่มแน่นนะจ๊ะ
ครับ
นะครับ
คือบางคนเนี่ยโดยปกติที่เราเล่นด้วยประจำอ่ะวันนี้ติดธุระครับมาไม่ได้ ก็ส่งลูกศิษย์มาครับ
ส่งลูกศิษย์มา
เช่นมือกลองมือของก้าเนี่ยก็เป็นลูกศิษย์
แต่ดูยังแต่ละคนนี่
ก็เป็นอนาคตต่อไปครับเมื่อผมไม่เล่นแล้ว
อนาคต
พวกเขาจะสานต่อไปครับ แน่นอนสยามคิวบาโน่
ครับ
ยาว
ยาวเลยครับ
แต่เราไม่ยาว
อย่างนี้ มาพูดแต่ละคนอาจารย์ครับ อย่างน้องทำเป็ดครับ เล่าประวัตินิดหนึ่งครับตัวเอง มายังไงทำเป็ดเป่ามายังไงเรียนที่ไหนเล่นไง
ครับ ก็ผมเรียนอยู่มหิดลครับ แล้วก็ทีนี้ พี่เลสเตอร์มือกลอง
ครับ ครับ
จริงๆแล้วนะครับเขาก็ชวนมาอะไรเงี้ยครับว่าแบบเออพอดีตอนนี้แบบทีม
ครับ
brass ขาดอยู่อะไรเงี้ยครับ ก็เลย
ก็เลย
มาลองเล่นด้วยกัน
เข้ามาสยามคิวบาโน่
ผมก็ สนใจในแนวนี้อยู่แล้วครับ
ครับ ครับ
ลาตินสนุกมากครับ
สนุกมากครับถัดไปครับ
ครับ
เป็นมาเป็นไงเข้ามาสยามคิวบาโน่
จริงๆก็คือเป็นได้เป็นลูกศิษย์ของพี่เลสเตอร์ครับ
ครับ
ช่วงที่พี่เลสเตอร์ไม่ว่างอะไรอย่างเงี้ยก็จะให้ผมมา แบบ มาลอง
มาแทนบ้างอะไรเงี้ยนะ
มาแทนบ้างมาเล่นบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ตอนนี้
ก็มาบ้างครับ
ตอนนี้แทนยาวเลยไหมครับหรือว่า
ก็
อนาคตครับ อนาคต เพราะว่าผมกับอาจารย์เลสเตอร์ก็เริ่มลง ขาลงแล้ว อีกหน่อยพวกเขาก็มาแน่นอนครับ
เป็น generation ที่2
ครับแน่นอน
นะครับของสยามคิวบาโน่นะครับถัดมา ฝั่งนั้นเลยครับ
ครับก็ เป็นลูกชายอาจารย์ลุงอะครับ
ครับ
ก็บางทีก็ มามีโอกาสได้มาร่วมแจมแบบวงคุณพ่อบ้างอะไรเงี้ยครับ
เขาเป็นหัวหน้าวง
แล้วแต่
KU Band
KU Band ออกเกษตรครับ
ที่เกษตร ครับ
ครับผม
ตำแหน่งจริงๆเขาเล่นอะไรครับ
จริงๆเขาเล่นกีตาร์ครับ
อ๋อ
วันนี้คนของกรรมติดธุระมาไม่ได้
โอ้เยี่ยมเยี่ยมครับ
แต่ว่าก็ลูกศิษย์ลูกหากันรู้จักกัน
ครับ
พรรคพวกกัน
โอ้เยี่ยมครับเล่นได้หลายเครื่องเลยนะอาจารย์
ครับ ครับ
ไม่เสียชื่อที่เป็น ลูกของนักดนตรีนะครับ
จริงๆแล้ว
เล่นได้หลายเครื่องเลยนะ
พ่อเรียนกับเขาอยู่
ลูกสอน
ลูกสอน
เรียนอะไรอาจารย์เรียนอะไร
จริงๆแล้วเรียนเคมี
เคมี
วิชาเคมี
โอ้โห เก่งมากครับอ่ะถัดไปครับ
ครับก็ได้มาร่วมเล่นด้วยก็ พี่ลุงติดต่อมาครับเป็น พอดีตอนนั้นที่วงขาดมือเบสก็เลยได้มาเล่นด้วย
ครับรู้ไหมครับชอบไหมครับแนว
ก็สนใจอยู่แล้วครับแนวนี้
ฮะ
ก็ ดีใจที่ได้มาร่วมเล่นครับ
ก็จริงๆชอบไหมเป็นคนชอบลาตินส่วนตัวไหมครับ
ก็ชอบครับชอบ
ชอบอยู่ใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ
พูดแบบไม่ค่อยจะ
ชอบจริงเหรอครับ
จริงเขามีหลายแนวนะเด็กเด็กรุ่นนี้จริงๆเขารวมตัวกันมีหลายวงแล้วก็เป็นหลายๆหลายๆแนวออกไป
ครับ
มีทั้งแนว funk groove อะไรใหม่ๆตาม generation เขาอ่ะอุ๊ยโทษ มีหลายแนวแล้วว่าอันนี้เป็นอีกโปรเจกต์หนึ่งที่เขาเข้ามาร่วมงานด้วยกัน
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมครับถัดมาครับ
ครับผมเข้ามาพร้อมกับมือทรัมเป็ตเลยครับโดยการทาบทามของอาจารย์เลสเตอร์ครับมือกลองครับ เหมือนกันทุกอย่างครับ
ครับคือเข้ามาก็มาด้วยกัน
ครับแพ็คคู่แพ็คคู่
แพ็คคู่นะครับไปไหนก็ไปด้วยกัน
ใช่
มีแฟนคนเดียวกัน
นอนด้วยกันครับ
เอาอย่างนั้นเลยอ่ะ
ได้ครับ
มาที่ มือ percussion แล้วก็ร้องนำเลยครับ
ชื่อเอ็มนะครับ ก็ร่วมงานกับสยามคูบาโนมาสมัยที่เป็นซาซาโซซตี้ประมาณ 10 ปีมาแล้วครับ
แล้วตอนนี้นะ
เมื่อ สรุปแล้วในห้องนี้ก็มีเราสองคน
ครับที่เป็นรุ่นเก่า
นอกนั้นก็ใหม่หมดแล้วครับ
เดี๋ยวอยากให้ท่านผู้ชมฟัง groove ของซาลซ่าว่ามันจะสนุกสนานยังไงแล้วก็ถือว่าเป็นการแนะนำตัวของทุกคนด้วยผ่านเสียงเพลงครับผ่าน groove ลาตินซาลซ่านะครับลองฟังกันดูเลยครับ
One two one two three.
โอ้โห เยี่ยมมากครับนี่ครับเป็น groove ของซาลซ่าจริงๆนะครับ แล้วก็สัปดาห์หน้านะครับ วงสยามคิวบาโนเนี่ยจะมาเล่นสดให้เราฟังเลยนะครับสองเพลงนะครับ แต่วันนี้เนี่ย เวลาของ Music Impression เนี่ยหมดลงแล้วนะครับ ก็สัปดาห์หน้าอยู่กับสยามคิวบาโนนะครับ สัปดาห์นี้ผมทิ้งท้ายไว้นะครับสำหรับ Music Video เพลง Ricardo นะครับของสยามคิวบาโนซึ่งปล่อยออก YouTube ไปแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับสามารถติดตาม Music Impression ได้นะครับ ย้อนหลังผ่านทาง facebook.com นะครับ /musicimpression แล้วก็ YouTube Channel นะครับ /musicimpression เช่นกันนะครับ ทุกคืนวันเสาร์นะครับ5ทุ่ม Spring News นะครับ วันนี้ผมแล้วก็สยามคิวบาโนต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
เย้
ฟ้า ส่งเข้ามาให้ฉันได้รู้จัก และชักนำเขาเข้ามาทายทัก ท่าทีละเมียดละไม ฟ้า ส่งเข้ามาให้เราได้ชิดใกล้ และได้ทำให้ตัวฉันมีใจ หลงไหลเสน่หา ตาย จะละลายไปกับใบหน้า ตาของเธอโตดังดวงที่ว่าส่องแสงสุดวับวาว ยิ้ม ส่งยิ้มมาให้ก็เป็นครั้งคราวตัวฉันเองเข้าใจในเรื่องราวที่ก็สื่อให้มา ชอบผู้ชาย คนนี้จะฝันถึงเธอทุกคราหนุ่มน้อยลาตินอเมริกาโอริคาโด เสียงบอกสำเนียงว่าตัวเขามาไกล ข้ามทะเลจนมาถึงเมืองไทย จากคนใดสุดขอบฟ้า ตาย จะละลายไปกับคำพูดจา เธอลิ้นรัวเร็วดังปืนกลไว้ค่ะยิงเข้ามาถูกหัวใจ ตายหากต้องตายในอ้อมแขนนั้นไง จะสุดลงแทบอกเธอเรื่อยไป กอดฉันไว้ก่อนเถิดนะ ก็ชอบผู้ชายคนนี้จะฝันถึงเธอทุกคราหนุ่มน้อยลาตินอเมริการิคาโด
Fill my heart with song and let me sing forevermore. You are all I long for, all I worship and adore. In other words, please be true. In other words, I love you. Right.